อย่าดูถูกเพื่อนปฏิบัติด้วยกัน ว่าทำไมเขาปฏิบัติมานานแล้ว แต่ยังขี้โกรธอยู่ ยังขี้โมโห อะไรแบบนี้ อย่าไปทำให้เขาเสียใจ เราไม่รู้หรอกว่าเขาสะสมโทสะมานานมากขนาดไหน และเขามีความยากลำบากที่จะต้องต่อสู้กับโทสะของตัวเองมากเพียงใด ดังนั้นอย่าไปแตะต้องจุดอ่อนของกัน ให้กำลังใจกันดีกว่า เช่น เธอยังขี้โกรธอยู่ แต่เธอก็หายเร็วนะ อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือเราถ้าเราพูดไม่เป็น เรายังมีอคติอยู่ เรายังมีข้อคิดเป็นไปตามจิตของเรา เป็นไปตามความคิดของเราว่าคนปฏิบัติมานาน ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็แค่เงียบๆลงไป และไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เพราะใจของเรามันก็ยังมีอคติยึดถืออยู่เช่นเดียวกัน เราไม่เข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริง และธรรมชาตินิสัยของแต่ละบุคคล ก็ยากที่จะคาดเดา เพราะแต่ละคนสั่งสมอุปนิสัยมาตั้งแต่อดีตชาติ นานไม่รู้จักนับ นานไม่รู้จักกี่ชาติ ดังนั้นเราคาดคะเนไม่ได้เลยว่าเขามีความยากลำบากในการรื้อถอนอุปนิสัยวาสนามากน้อยเพียงใด ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องสำรวมวาจาของเรา อย่าไปยุ่ง อย่าไปตัดสินการปฏิบัติของใคร เราจะได้ไม่ติดกรรมด้วย เพราะถ้าเราไปยุ่งไปวิจารณ์ หรือคำพูดของเราไปทำให้คนเขาด้อยค่าตนเอง หรือเขามีความเสียใจ หรือโกรธแค้นขึ้นมา เพราะเหมือนกับเราไปว่าเขาไปดูถูกเขา เราก็จะติดกรรมทำให้เราก็เป็นจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม รู้ยากเห็นยากเช่นเดียวกัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ